อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนการ co-op เกม Saints Row the Third ครับหรือว่า Saints Row ภาค สาม กันที่รู้จักกันนะครับ คือผมเคยดูคลิปหลายคลิปที่เขาลงกันแล้วมันทำไม่ได้นะครับ คือมันมันขาดอะไรบางอย่างไปครับ คือผมแนะนำให้แบบนี้แล้วกันทำตามผมว่ามันก็อาจจะใช้ได้นะครับ เพราะผมใช้ได้ อย่างแรกเลยก็ต้องมีตัวเกม Saints Row the Third เออผมให้เว็บไปทาง description พอเข้ามาปุ๊บมันจะมีให้กดตรงกดข้ามอย่างเงี้ยก็กดไปครับจะมาถึงหน้านี้นะครับ ไปเว็บของปัดล็อกเกอร์มั้งปัดคอกเอ้ยอ่านไม่ออกแล้วก็กดตรงนี้ครับมันจะดาวน์โหลดแบบไม่เสียเงินอันนี้คือเสียเงินมั้ง ว่าเป็นสมาชิกที่ไหนลืมแล้ว มันก็จะให้ใส่ pass นะครับ ซึ่ง pass ผมก็มีอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมให้ทาง description นะครับ pass แล้วก็กดตรง here you go ครับ อะไรมาเยอะแยะเลย ผมแนะนำให้โหลดด้วยโปรแกรม ไอ ดี เอ็ม นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะไม่สอนการโหลด ไอ ดี เอ็ม นะครับ เพราะว่า มันเยอะแล้วแน่นี่ก็รอไปหนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้าเว็บแล้ว ให้คลิกตรง click to download ตรงนี้ครับ พอคลิกปุ๊บมันก็จะมีอะไรเด้งขึ้นมาให้โหลด ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด จิกนะครับ โหลดได้เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ แตกไฟล์ก็แตกด้วย WinRAR ก็ลงเกมเลย เอออันนี้จบแล้วก็ต่อไปก็ crack multi นะครับ ซึ่งผมก็ไปหามาจาก เว็บ ของพี่อะไรที่เนี่ยที่เขา สอนสอนนี่นะครับเขาสอนแล้วผมทำได้ครับผมเลยเอามาสอนต่อครับ พอคลิกดาวน์โหลดไปก็ พอดาวน์โหลดปุ๊บมันก็ พูดไงอะ นี่คือ Smart Steam แป๊บนึงนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา เอ้าไปไหนวะ เฮ้ยลืมไปกูยังไม่ได้โหลด WinRAR zip ควย อ่าก็โหลด crack multi มาครับ โอเคโหลดเลยเดี๋ยวค่อยลบทิ้งเพราะผมลงแล้ว save desktop อ๋อเน็ตผมช้าหน่อยครับว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ พอโหลด crack ซิก็ต้องโหลด Hamachi ครับ อืมอืม Hamachi เวลาเล่นเกม co-op ด้วย Hamachi มันจะ lag ๆหน่อยนะครับ ผม lag อะของผมอาจจะกากก็ได้มั้ง เออ ให้โหลดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งคือตรงนี้ให้คลิกตรงนี้ครับ มันก็จะให้ขึ้นดาวน์โหลดได้เลย บางคนมันก็จะอาจจะเด้งเหมือนผมนะคะ ถ้าใครไม่เด้งก็ให้มาคลิกตรงนี้ โอเค crack โหลดเสร็จแล้ว แล้วต่อไปก็ Steam เอ้ยเข้า w w w Steam เอ้ยเว็บทุกอย่างเนี่ยที่ผมขึ้นตรงนี้ผมจะเอาลงทาง description หมดเลยนะครับ มันต้องแน่อยู่แล้ว เอ่ม Steam แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้ ถ้าใครยังไม่ได้โหลดนะครับ กดติดตั้งตรงนี้ แล้วกด install มันคือจะดาวน์โหลดอะ แล้วก็สมัครซะ สมัครตรงตัวตัวมันเลยก็ได้มั้ง ต่อไปก็ Smart Steam เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง เออ เห็นพี่เขาบอกว่า หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง fix ไม่ต้อง fix ก็ได้นะครับ เออ ไม่ต้อง fix ก็ได้ เอาอันนี้แหละ พอโหลดมาปุ๊บก็ บรรเลงเลยครับ ซึ่งผมโหลดมาแล้ว เออ เช่น Saints Row the Third ก็ ง่ายๆครับ ตามนี้เลยครับ เดซิ่งอ๋อกูไม่ได้โหลดแล้วไอ้แส เออ มันก็อันเดียวกันนะ เออ เอาไอ้ตรง crack multi นะครับ เข้าไปอีกไฟล์นึง เออ ก็ก๊อปทุกอย่างเข้ามาในนี้ ผมก๊อปมาแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตรง saints row saints row saints row ตรงเนี้ยมันจะชื่อเปลี่ยนชื่อแบบ ตอนแรกมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้าไม่ผิดนะ ให้เปลี่ยนเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่เปลี่ยนเป็น ให้เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คุณ ผมเอาชื่อนะ เพราะรายการของผม The Tkggamemer ทำนองนั้น พอลงเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ไปตรงโฟลเดอร์ Steam Steam นี่ต้องลงเสร็จแล้วนะครับ ผมมา เข้าตรง Smart Steam สี่จุดหนึ่ง แล้วก็เข้าอีกโฟลเดอร์นึงก็จะมีเยอะๆครับ จะมีเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยเอาเข้าไป พอเข้ามาในนี้แล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป มามันก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็น Smart Steam คือมันก็ มันก็ Steam มันแหละ เออ แต่มัน กูก็ไม่รู้ว่าเอาไง อ่า พอ พอ ล็อกอินตรง Smart Steam เสร็จแล้ว มันก็เอารหัสจากไอ้ Steam นี่นะครับ พออินเสร็จปุ๊บ ก็มาปรับตรงนี้หน่อยครับ เอิมง่ายดีตรง Control Panel เอิม เออ แบบนี้ดีกว่าง่ายดี มาตรง Network and Internet หรือว่าใครเป็นแบบนี้ก็มาปรับให้เป็นอย่างนี้ซะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเข้าตรง เออ ก็เหมือนกันไอ้แสบ แล้วตรง Network and Sister กูก็เข้าไปเมื่อกี้ กูจะออกทำไม มาตรง เออ อันนี้แหละ แล้วก็กด กดตรงแป้นพิมพ์นะครับ กดตรง เอ แอล ที ตรงแป้นพิมพ์ มันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับ หรือว่ากด เอฟ สิบ ก็ได้ เออ มันก็ขึ้นเหมือนกัน กดตรงอันนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ แล้วก็อันล่างสุดนะครับ จะเห็นว่า Hamachi มันจะตกออกมาแบบนี้ ให้กดอันนี้ขึ้นไป เอาขึ้นไป แล้วกดโอเค ให้ขึ้นให้สุดเลยนะคะ แล้วกดโอเค แล้วก็มาตรง Hamachi อันนี้ครับ แล้วโปรไฟล์ มันจะเขียนว่าอินเทอร์เน็ตโปสคอร์สเวอร์ชันสี่อะไรนะน้องนี่แหละ ให้มาตรง property ให้คลิกตรงเนี้ย หรือดับเบิลคลิกก็ได้ ผมเอาอันนี้ง่ายกว่าเยอะ เอ้ยแต่มันคิดง่ายกว่าไอ้สัตว์ให้กดอันเนี้ยครับ แล้วอันเนี้ยจริงมันจะเป็นเก้าพันให้เปลี่ยนเป็นสิบ ให้เป็นเป็นสิบเออ อันนี้ไม่ต้องไปเช็คอะไรนะครับ โอเค โอเค close แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เออ พอทำนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้ปิด forward ซะนะครับ เข้าตรง Control Panel เหมือนเดิม Smart and Six โอ้ย อ่านไม่ออก เอ้ย Smart พ่อง Steam เอ้ย Steam เฮียโอ้ย เออ ถ้าใครเป็นแบบนี้ก็ Windows Forward ง่ายดิ แต่ผมเอาเป็นง่ายๆเอาเป็น Game and บาบาแล้วก็ Windows Firewall Forward พ่อง Firewall ไอ้ โอ้ขอโทษนะครับว่าผมอาจจะมีคำหยาบเยอะเกินไป ตรง on off ตรงนี้นะครับ ก็ คลิกเข้าไป ตามจริงมันจะเป็นแบบเนี้ย แป๊บนึงครับตามจริงของคุณจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้ตรง on off แล้วกลับเป็น กากบาท พอกากบาทปุ๊บ ปิด แล้วก็ restart เครื่องหนึ่งครั้ง restart หรือว่ากดตรง re ตรงนี้ก็ได้ ไอ้ตรงเล็กๆตรง ซี พี ยู อ่ะ เออ พอ re ปุ๊บก็ พอเข้าเกม พอ re ปุ๊บ พอ re เสร็จ มันก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เข้าตรง saints row the third ตรงนี้ ต้อง restart เครื่องหนึ่งครั้งด้วยนะครับ พอ re เสร็จแล้วมันก็ให้เข้าเกมเลย เอิมเอิมเอิมเออเอิมผมจะตัดตรงเข้าเกมแล้วกันนะครับ แม่ง lag โคตร ถึงผมจะใช้แฟบอัดแต่มันอัดหน้าจอก็ lag โคตร เออส่วนใครรู้ว่าอัดหน้าจอไงนะครับ คือ เปิดอันนี้ขึ้นมาแบบอันแรกเลยแกลเลอรี่มั้งเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดห้าครับผมชอบใช้เวอร์ชันนี้แล้วก็มาตามจริงเนี่ย เออ มาใหม่แล้วเมื่อกี้มันผมไปคลิกออกซะบ้าแล้ว เออตามจริงมันจะติ๊กตรงนี้ใช่ไหมคือติ๊กในเกม ถ้าคือเอาอันนี้ออกคลิกซ้ำมันก็ออกไปแล้วก็มาติ๊กตรงเนี้ยไม่เขียนว่าเดสก์ท็อปเนี่ย มันก็จะอัดหน้าจอได้ โอเค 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 เออ เออแค่นี้แหละ แล้วผมจะสอนเข้าตรงเข้าเกมเลยแล้วกัน โอเคครับ เราก็ได้กลับมาตรงเข้าเกม Saints Row มาแล้วนะครับ ก็ให้เข้าตรง co-op campaign ตรงนี้ครับ ถ้าใครเล่น co-op ก็ตรง option เอ้ย co-op option ครับ ให้ปรับเป็น Open to all นะครับ เพื่อทุกคนจะได้ทุกคนที่เข้ามาใน Hamachi เราก็ที่ปรับเหมือนกันนะมันก็จะ เห็นชื่อห้องครับ อันนี้ก็คือแบบคล้ายๆกับเพื่อนมั้ง เป็นเพื่อนกันยังไงวะ กูก็งง อันนี้ก็ private ล็อกห้องมั้ง จะล็อกทำไมเออ Full damage คือต่อยเพื่อนได้ครับ อันนี้คือต่อยไม่ได้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ Full damage มันสุดครับ กดโค้ดไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรง LAN game อันนี้คือหาห้องนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมก็ไม่ได้สร้างห้องเลยนะครับ อันนี้คือเล่นเกมแบบ new game ครับ อันนี้คือโหลดเกมจาก save ที่มีอยู่ครับ ว่าสมมติเจอห้องแล้วนะ เจอห้องแล้วมันจะพอคลิกแต่เมื่อคลิกเข้าไป มันจะมีให้เลือกสามอันให้เลือกอันกลางนะครับ อืม เย่อันกลาง โย ว่าอันแรกก็ได้ อันแรกมันโหลดเกม ผมไม่รู้มันโหลดยังไงนะ อาจจะต้อง save เดียวกันด้วยมั้ง ไม่รู้ดิ อันกลางดีสุดแล้ว โย โอเค แค่นี้แหละ